ครับเพื่อนๆขาเข้าป่าหาตะโกครับ ครับมาเจอตะโกต้นหนึ่งครับโหอลังการนะครับ ป่ารากเดียวครับ นี่ครับต้นนี้ผมไม่รู้ครับ เนี่ยสับสมุนเลย โคตรลีลามากเลยครับเนี่ย เนี่ยลีลา แต่ตัวนี้สงสัยต้องออกครับ มันไม่ติดนะครับเนี่ย ต้องบดขนาดนี้ครับ ต้นใหญ่มากครับดูครับเนี่ยเป็นป่ารากเดียวครับ ประมาณเมตรห้าสิบถ้าเอาปลายนู้นสองเมตรเลยครับ นี่ครับลำนี้ลำนี้ลำนี้ นี่ครับโอ้โห ดูมือผม ยาวไหมเนี่ย กิ่งใดกิ่งหลัง นี่ครับ งอนไปกระดิ่งเลยครับ นู้นปลายครับ โหหล่อมากเลยผมยังว่าจะทำไมจะเอาไปได้ครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวขึ้นมาเลยถ่ายให้ชมนะครับ